เพื่อนๆหลายคนทักมาถามว่าสติ๊กเกอร์แบบนี้ทำยังไง ลูกศรชี้ๆแบบนี้ วงกลมแสดงตำแหน่งแบบนี้ทำยังไง ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลย
เพื่อนๆเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยจ้า กดเครื่องหมายบวก เลือกโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกไฟล์วิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ หากเพื่อนๆจะใส่สติกเกอร์ลูกศรกดไปที่ข้อความเลยค่ะ กดที่สติกเกอร์ค่ะ ในนี้มีสติกเกอร์เยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆเลือกใช้งานกันเลยจ้า และนี่ไงคะลูกศรที่สร้างเงินในอากาศชอบใช้ กดเข้าไปเลยค่ะ สามารถกดปรับขนาดได้ตามต้องการเลยนะคะ พอใจแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ การใส่สติกเกอร์จะทำให้คลิปของเราน่าชมน่ามองยิ่งขึ้นค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ